ตุลไม่เชื่อใจพี่อะฮะ ขนาดแม่ตุลเนี่ย ยังไม่เคยทำแบบ
พี่อย่าพูดถึงแม่ผมแบบนี้นะครับ
ตุนตุนตุน
นี่คือชุด finale ของ Collection Identity ค่ะ เป็นการหยิบยกประเด็นสังคมค่ะ ที่มีความแตกต่างแล้วก็หลากหลาย เพื่อมาเป็นไอเดีย แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจในการทำชุดค่ะ ชุดเหล่านี้ที่ทุกคนได้เห็น
หยุดก่อน นี่มันอะไรตุล ประชุมสำคัญขนาดนี้ทำไมถึงไม่รอพี่
ผมเห็นว่ายังไม่ถึงขั้นตอนการทำงานของพี่ครับ
ไม่ถึงขั้นตอนการทำงานของพี่เหรอ นี่พี่เป็นถึงบอร์ดบริหารนะตุล พี่มีสิทธิ์รู้ทุกเรื่องแม้แต่เส้นด้ายบนชุด มันไม่ใช่นะตุล
ใจเย็นๆก่อนนะคะคุณวสินทร์คือว่า ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการปรับแก้แบบค่ะ ยังไม่ใช่ Final Product ที่ทาง Buyer จะต้องดูค่ะ
ก่อนที่คุณจะมาทำงานที่นี่ เราไม่เคยทำงานกันแบบนี้ ผมมีสิทธิ์รู้ทุกเรื่อง ตุล ตุลไม่เชื่อใจพี่อะฮะ ขนาดแม่ตุลเนี่ย ยังไม่เคยทำแบบ
พี่อย่าพูดถึงแม่ผมแบบนี้นะครับ
ตุนตุนตุน ใจเย็น เดี๋ยวอีกสองวันเราต้อง present กับ พี เอ็น วาย แล้วอย่ามาเสียเวลาเถียงกันแบบนี้เลย นะครับ
ขอโทษนะคะ
ผมขอรบกวนเวลาสักครู่นะครับ คุณวศินทร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมขออนุญาตสอบปากคำเกี่ยวกับการหายตัวไปของนายสันติโคกประสิทธิ์ ขอเชิญทางนี้สักครู่นะครับ